갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내
สวัสดีครับเกษตรนคร Channel วันนี้ ผมก็พาท่านมาเยี่ยมโครงการโคก หนอง นา โมเดลนะครับ ของคุณเจษฎากร วิชาดีนะครับ เขาทำโครงการโคกหนองนาแบบสวนเกษตรผสมผสานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันเลยครับว่าเขาปลูกอะไรบ้างนะครับ เราตามไปชมกันเลยครับ
ครับ
อันนี้คุด เขาเอิ่นคุดแน่ๆว่าหยังครับเนี่ย
อันนี้เป็น ไอแบบโคกหนองนา แบบทารานาวา
คาราโนวา
ครับ ในพื้นที่3 ไร่
อ๋อครับ อันที่เป็นคลองนี่เขาเอิ่น
อันนี้คลองไข่ไก่ครับ
จังได คลองใส่ไก่มีความลึกบ่ครับประมาณเท่าใด
ลึก2 เมตรครับ
ลึก2 เมตรอ๋อครับ
ลึก 2 เมตร
มั่นใจด้วยเนาะ
ตัวนี้ก็ปล่อยปลานิลกับปลาทับทิมไป 2,000 ตัวครับอย่างละพัน
อ๋อ ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีปลาธรรมชาตินำ
อ๋อครับ
ส่วนตัวนี้เป็นบ่ออนุบาลปลาแรด มันเป็นปลาจากภาคกลาง
อ๋อครับ
ครับก็เลยลองเลี้ยงเบิ่ง ส่วนริมตะพัดผมจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้
อืม
ฝั่งละ13ต้น เป็น26ต้นแต่ว่าตามจริงสิปลูกให้มันรอบ อ้อมไปทางทิศตะวันตก
อ๋อครับ
ก็ในนี้จะเป็นพืชแบบปลูกแบบผสมผสานนะครับ
ครับ
ก็จะมีตะไคร้ปลูกให้มันเป็น แนวกั้นดินพังครับก็จะมีอินทผลัม
ครับ
แล้วก็มีอันนั้นเป็นกระเจียวขาว
โอ้กระเจียวขาวครับ
ส่วนอันนี้เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ผมเอิ้นอุโมงค์ไม้ไผ่
อ๋อครับ
ครับก็จะปลูกถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวสลับกันกับ ไอ้มะระจีน
อ๋อครับ
มาเบิ่งทางนี้ อันนี้ถั่วฝักยาวเพิ่นก็เริ่มออกดอกแล้ว
ครับอันนี้ปลูกจากเดือนครับ
ถั่วฝักยาวใช้เวลาปลูกประมาณ2 เดือนถึงจะได้เก็บผลผลิตอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศถ้าอากาศเย็น
อ๋อ
ระยะเวลาในการได้เก็บผลผลิตมันก็สิยืดออกไปถ้าอากาศร้อน ระยะในการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็สิสั้นลง
อ๋อครับ
แต่อยู่ที่ประมาณ2 เดือนจะได้เก็บผลผลิตก็เริ่มออกดอก เนี่ยครับ อันนี้ปลูกแบบ อินทรีย์
อืมครับ 100%เนาะ
100% ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นมะระจีน
มะระจีน
พันธุ์เขียวหยก หรือหยกเขียวนี่แหละ
อ๋อครับ
ครับก็กำลังติดลูก
อุ้ยติดใหญ่เลยเหรอเนาะครับเนี่ย
ครับผม ก็ต้องฉีดพวกไอ้น้ำส้มควันไม้กัน แมงวันทองมันสิมาเจาะ
อืม ครับ
เวลาแมงวันทองมาเจาะปุ๊บมันจะเฮ็ดเขาไปวางไข่บัดนี้เวลามันเกิดความชื้นปุ๊บมันสิเฮ็ดให้ ลูกเน่า
อืม
บางทีละเฮาก็ต้องห่อไว้ครับ
ห่อไว้เพื่อกันนั่นบ่ครับอ๋อครับ
ห่อไว้เพื่อกันแมลงกันแมงวันทองมาเจาะครับ
ครับครับ
คือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
ครับ
ครับ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกของอุโมงค์ก็สิมีถั่วกับ สลิด เป็นสลิดดอก
สลิด
ครับ
อ๋อสลิดเหรอ
สลิดกินดอก
อ๋อครับ
เป็นถั่วเป็นอุโมงค์ถั่ว
แต่ว่าผมเห็นว่าอันนี้เพิ่งปีแรกแม่นบ่ครับไอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างจากเดือนใดครับ
อันนี้ผมปลูกมาได้เป็นระยะเวลา ที่เขามาดูแลเต็มที่เลยก็คือประมาณ 6-7 เดือน
อ๋อผมไป
เพิ่งได้ 6-7 เดือน
ผมถ่ายที่ ตำบลตรึมเนาะเขายังบ่ทันเป็นรูปร่างขนาดนี้เด้ครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์แรงครับ
ครับบางทีก็เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ถ้าคนบ่ขยันบ่เอาใจใส่อีหลี ก็สิบ่ได้ขนาดนี้
อ๋อครับ
ครับคือต้องมีความรักมี ความเอาใจใส่แล้วก็ขยัน
ครับ
ที่สิทำมัน ครับ ก็มีกล้วยต่างๆมี อันนี้เป็นกล้วย น่าจะเป็นกล้วยไข่ตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นกล้วยโพธิ์ศรี
อ๋อ
กำลังแตกหน่อ กล้วยโพธิ์ศรี อันนี้เป็นพยุงไหหลำ
อันนี้อิหยังครับอ๋อพะยุงอันนี้แม่นบ่ครับที่เขาให้มา คือบ่คือซื้อเอง
บ่ครับ ซื้อเองครับ
บ่ แล้วเขาให้มา <laughs> ส่วนใดผมอยากเห็น
เขาให้มาผมบ่ได้ปลูกเลยครับเพราะว่าผมลงเต็มพื้นที่ไปแล้ว
อ๋อครับ
คือผมลงไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ที่ได้มาก็เอาไว้
อ๋อ
ครับ อันนี้ ก็เป็นบักนัดที่เพิ่นให้มาจากระยอง
อ๋อครับ
พอดีน้องเพิ่นไป เพิ่นก็ได้พันธุ์มากับปลูกสลับกับมันแก้ว
ครับ
กล้วยก็มีหลากหลายสายพันธุ์มีกล้วยนาค กล้วยไข่กล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยน้ำว้า ตัวนี้เป็นกล้วยนาค
ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าอีก
อันนี้เป็นหน้าข้าวเหนียวดำครับ
แป้งหนึ่งเนาะอ๋อข้าวเหนียวดำครับ
ข้าวเหนียวข้าวกำครับคือผมได้พันธุ์มาจากพี่ที่อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นพี่ช่าง
อ๋อ อืม ครับ
ที่สนิทกัน
ครับ
ครับเพิ่นก็ให้แนวมา3 กิโล ก็เลยได้หว่านแล้วก็ ในหน้านี้ก็สิเลี้ยงปลาดุก ไว้ 500โต
อ๋อ ครับ
ปลาหมออีก100โตแล้วก็มีพวก
ครับ
ปลานิลปลาตะเพียนอีกครับ
ผมเบิ่งว่ามันก็เข้าคอนเซปต์อยู่เนาะครับเนาะมันจะมีโคกหนองและก็นาครับแต่บางทีที่ผมไปถ่ายเขาบ่มีนาครับ
ครับ ครับผม ตัวนั้นคือพื้นที่มันจำกัด
<laughs> อ๋อพื้นที่จำกัดก็เลยบ่สามารถเฮ็ดได้แม่นบ่ครับ
ครับ ครับผม ก็ปลูกไม้ไป หลายอย่างส่วนใหญ่ข้างในนี่คือ
อุ๊
โคกตรงนี้เสียไว้สร้างบ้านครับก็เล
อ๋อครับ
ยต้องปลูกพวกแตงโมหรือพวกอิหยัง เวลาเฮารดน้ำปุ๊บ
ครับ
ดินมันสิได้ ยุบตัวลงมันสิได้แน่นขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยปลูกต้นไม้ปลูกไม้กินผล
ครับ
ไปก่อน <laughs> อันนี้แตงโมธรรมชาติครับคืออันนี้มันเป็นล่าแล้วมันก็เหี่ยวตายไป
อ๋อ ครับ
แต่สิมีลูกที่สมบูรณ์หน่วยที่สมบูรณ์
อ๋อครับ
ครับ ก็คือได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับธรรมชาติ
ครับ
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
เกษตรนักพัฒน์ Channel
เกษตร นภัสนะครับ